มีจักรยานไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้เลย BB Rura นะครับ นี่เป็นสุดยอดของจักรยานไฟฟ้าเลย มาให้ตรวจเช็คนะครับว่า เกิดจากอะไรได้บ้าง อาการเขาบอกว่ามีเสียงดังที่ล้อเนาะแล้วก็ไม่มีกำลังนะครับ เดี๋ยวลองปิดกุญแจก่อนตึมตึมตึม กุญแจเปิดแล้วลองบิดล้อดูนะครับเอ้ยบิดคันเร่ง คันเร่งล้อหมุนได้อยู่นะครับ ก็ ล้อลอยอย่างนี้ก็ดูเหมือนปกติเนาะแต่เดี๋ยวเราลองเอาล้อลงพื้นนะครับ พอเอาล้อลงพื้นมันจะมีอาการกระตุกกระตุกกึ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 กนะครับ แล้วก็ไม่มีกำลังที่จะวิ่งไปเนาะ นี่ประมาณนี้เลยวิ่งไม่ได้นะครับแต่กระตุกนะ เสียงดังกึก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  อันนี้ก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร เดี๋ยวมาเช็คทีละส่วนเลยเริ่มจากแบตเตอรี่ไปก่อนเลยนะครับ แบตเตอรี่ไม่รู้ว่าใช้มา นานแค่ไหนแล้วเนาะ ก็ต้องตรวจเช็คให้หมดนะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เปิดแบตมาดูแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย แบตเตอรี่12 โวลต์นะครับ12 แอมป์เอ้ย 4 ก้อนก็จะเป็น 48 โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองวัดดู ค่า CCA แต่ละก้อนก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราได้ทำการวัดค่า CCA ทั้ง 4 ก้อนนะครับ ปรากฏว่ามีอยู่ก้อนหนึ่งที่มีปัญหานี่เลย ก้อนนี้เลย ค่า R อยู่ประมาณ 99.86 มิลลิโอห์มนะครับ CCA ก็เหลือ 20 เอง 20 นี่ ใช้งานไม่ได้เนาะ จะไม่มีกำลังบิด ตัวโวลต์ก็จะตกลงมาเหลือ 9 โวลต์เอง เพราะนั้นมันก็จะไปดึง ไอ้ทั้ง 3 ก้อน มันก็ทำให้โวลต์ไม่เต็ม แล้วก็ ไม่มีกระแสที่จะไปจ่ายให้กับมอเตอร์นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเป็นที่แบตจริงๆเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน <laughs> เอาแบตเทพใส่นะครับ ดูว่าจะวิ่งได้หรือเปล่านี่มาดูกันเลย อันนี้เรายืมแบตเทพจากรถของเราเองมาใส่คันนู้นนะครับ เดี๋ยวมาทดลองดูกันเลยว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เปิดเบรกเกอร์ก่อน อ้าวไม่มีเสียงดังเลย <laughs> อ่ะขึ้นมาแล้วหน้าจอ ประมาณนี้เนาะลองบิดคันเร่งดู โอ้โหแรงกว่าเดิมเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวไปลอง test กันเลยว่าวิ่งได้หรือเปล่า อันนี้พ่วงน้ำหนักแบตเก่าไปด้วยนะยังไม่ได้ถอดออกนะ เดี๋ยวลองบิดดูว่าไปโอ้โห แทบยกหน้าเลย นิ่มมากไม่มีเสียงกึกกักกึกกักแล้วนะครับ นี่ก็เป็นที่แบตเตอรี่เสื่อมไปลูกหนึ่ง ทำให้โวลต์มันไม่ถึงที่กล่องจะพาไปได้เนาะ พาโหลดไปได้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเปลี่ยน ลูกหนึ่งก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าจะเอาเป็นแบตเทพอย่างลิเธียมก็ได้อยู่โอเคลาไปก่อนครับ ครับคลิปวิดีโอนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับก็ฝากท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับในส่วนของช่องก็จะรวมอยู่ในช่อง NP GROUP 1 ใน youtube.com นะครับ ในส่วนของเพจก็จะแยกออกไปเป็น NP Air and Engineering นะครับ NP Design and Electric นะครับแล้วก็ NP City Solar and Car Facebook Page นะครับแล้วก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งออนไลน์ในส่วนของร้านค้าเราครับ NP Shop ใน lazada.com นะครับแล้วก็ NP Air Spare Part ใน shopee.com นะครับ สุดท้ายนี้ก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของทางทีมงานนะครับวันนี้สวัสดีครับ